We come with expectation. We're waiting here for you. Waiting here for you.
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ เกียวค่ะ
วันนี้เรามาร่วมกันเฝ้าเดี่ยววันที่ หก แล้วนะคะ ในหัวข้อจงหาแล้วจะพบค่ะ
ค่ะ เราจะมาเริ่มจากสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ เจ็ดถึงสิบสี่ ค่ะ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงฟัง เมื่อข้าพระองค์ร้องทูล ขอทรงพระกรุณาและตรัสตอบข้าพระองค์เถิด ใจของข้าเอ๋ย พระองค์ตรัสกับเจ้าว่า จงแสวงหาหน้าของเรา ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จะแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ ขออย่าซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์ อย่าทรงผลักไสผู้รับใช้ของพระองค์ออกไปด้วยความกริ้ว พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ ขออย่าทรงละข้าพระองค์หรือทิ้งข้าพระองค์ แม้บิดาและมารดาของข้าพระองค์ทอดทิ้งข้าพระองค์ แต่พระยาเวห์จะทรงยกข้าพระองค์ขึ้น ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงสอนพระมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปบนวิถีราบ เนื่องจากศัตรูของข้าพระองค์ ขออย่าทรงมอบข้าพระองค์ให้คู่อริตามใจชอบ เพราะพยานเท็จได้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ และเขาหายใจออกมาเป็นความทารุณ ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่า ข้าพเจ้าจะเห็นความดีของพระยาเวห์ในแผ่นดินของคนเป็น จงรอคอยพระยาเวห์ จงเข้มแข็ง และให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด เออ จงรอคอยพระยาเวห์
พระเจ้าไม่ได้ทรงซ่อนพระองค์ไปจากคุณ แต่ว่าบางครั้งที่เรารู้สึกว่าพระองค์หายไปจากเรา จริงๆแล้วพระเจ้าทรงอยู่ใกล้คุณเสมอนะคะ เพื่อคุณที่จะได้พบพระองค์ค่ะ คุณจำเป็นต้องอดทนเพื่อแสวงหาพระเจ้า เพราะพระองค์ต้องการเป็นผู้ที่ถูกแสวงหา พระองค์ต้องการทราบว่าคุณเชื่อว่าพระองค์มีค่าคู่ควรแก่การค้นหาพระองค์จริงๆ มีคนมากมายบอกว่าพวกเขาไม่เห็นพระองค์ ไม่ได้ยินเสียงพระองค์ แต่คำถามจริงๆคือ พวกเขาเหล่านั้นต้องการที่จะค้นหาพระองค์จริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณต้องการที่จะใกล้ชิดกับพระองค์จริงๆ คุณต้องเปิดโอกาสที่จะได้พบพระองค์ก่อน ถ้าคุณต้องการที่จะรู้จักพระองค์จริงๆ คุณต้องเริ่มพูดคุยกับพระองค์ก่อน เปิดรับพระวจนะของพระองค์ และใคร่ครวญถึงพระองค์ ขอการสำแดงว่าพระองค์คือผู้ใด แล้วคุณจะพบว่าพระองค์ก็กำลังรอคอยที่จะพบกับคุณเช่นกันนะคะ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิด จงขอแล้วคุณจะได้ค่ะ
องค์กษัตริย์จอมโยธาจะเสด็จมาเมื่ออรุณรุ่งสาง และแสงแห่งชัยชนะจะปรากฏเมื่อนวลละอองฉาบพนมตะวันออก และชีวิตที่มีความสุขตื่นขึ้น โอ้ เฉิดฉายกว่ายามเช้ารุ่ง เมื่อพระเยซูคริสต์แห่งชัยชนะเสด็จมาและเรอล้างจากสถานที่สันโดษแห่งมรณกรรม แม้จะมีความเดือดดาลของศัตรู โอ้ เฉิดฉายกว่ายามเช้าอันรุ่งโรจน์จะสางไปบนชาติพันธุ์ วันเมื่อพระสิริแห่งพระเยซูคริสต์เสด็จมา และเราจะเห็นพระพักตร์พระองค์ จอมกษัตราจะเสด็จเมื่ออรุณรุ่งสาง และนำมาซึ่งแสงแห่งความสวยงาม โห่ร้อง องค์กษัตริย์พระเยซูคริสต์ให้เหล่าบรรดาประชากรของพระองค์อธิษฐาน ขอทรงโปรดมาอย่างทันท่วงที กษัตริย์เหนือกษัตริย์
ค่ะ ต่อไปให้พวกเราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ต้องการพบพระพักตร์ของพระองค์ ได้โปรดสดับฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ และเปิดเผยพระองค์ต่อข้าพระองค์เถิด เหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์กระหายหาพระองค์อย่างสุดหัวใจ ข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระเจ้า ข้าพระองค์กำลังเคาะประตูร้องเรียกหาพระองค์อยู่ ขอโปรดนำข้าพระองค์เข้ามาใกล้ชิดสนิทกับพระองค์ ด้วยความอยากรู้ว่าพระองค์เป็นผู้ใด ขอโปรดทรงสำแดงพระลักษณะและพระประสงค์ของพระองค์ ดังที่ข้าพระองค์ได้มอบหัวใจไว้ที่พระองค์ อาเมน
อาเมน
จบวันที่หกแล้วนะคะ
ค่ะ และอย่าลืมติดตามอีก ยี่สิบสอง วันที่เหลือนะคะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ
Waiting here for you with our hands lifted high in praise.